สวัสดีเราเพื่อนๆ ที่ชอบล่าท้าผีทุกคนนะครับผมวันนี้ ผมจะมาล่าท้าผี วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ วันนี้อยู่กับใครครับเนี่ย ฮัลโหล
ไม่รู้กูหาห้องอยู่กูไม่รู้กูไม่รู้
อ้าว เฮ้ย
กูเป็นใครกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
หน้าหมี เร็วเร็วเร็วเอาห้องไหนดี ห้องที่มีคนน้อยๆอ่ะ
เออ
ชื่ออะไรบอกชื่อมาด้วยรีบเข้าเร็ว
เดี๋ยวกูหาห้องแป๊บ
นี่จะไปล่าท้าผีนะครับคุณต้น
เออ อย่า กูหาห้องแป๊บ
ต้นอีกแล้ว ไหนเร็วหาห้องชื่ออะไร
เออ
ไอ้ดิกกิ้งล็อบบี้เนี่ยอะไรฟิ
เอา
ฟิลิปปริคิกอะไรไม่รู้
เอา เอากูไปแล้วเอาตามตามมาเลย
ชื่ออะไรห้องไหน
ตามตามมาเลยกูไปแล้วอ่าอ่า
เข้าห้องไหนล่ะ
กูกูกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวคุณต้นโอ้ my god พร้อมหรือยังคุณต้นคุณยามิสกิโร่
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
พร้อมล่าท้าผีกันหรือยังครับโอ้โอ้มันไปแล้ว
โอ้ โอ้โอ้โอ้ไปแล้วโอ้โอ้
โอ้จบแล้ว
You've arrived. Go check the whiteboard for any information that you might need.
โอ้แมปอะไรวะเนี่ ย
Once everybody's done and made their guesses,
ว้า
everybody should head into the back.
วคุณ ต้นโอ้ my god
เอายังตาย
บ้านแม่ง ไปดูอุปกรณ์นี่มีอะไรบ้าง ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจาไม่นอนเลยครับจา
โอ้
จ่ายไม่มีเหรอวะ
โอ้เฮีย
สามคนด้วยเอ้ย
เป็นยังรู้ไหม
คุณต้นนำนี่เพื่อนแม่งไม่ออก ไปคุณต้น
เพื่อน
จ่ายก็ไม่มี
โอ้
Ghost Hunter เครื่องมือ
เอาตะเกียงมาหน่อย
ไฟฉายตัวไหนวะอ๋อ อ๋อไฟฉายไม่มีมีตะเกียงคุณต้นเอาอะไรไปบ้างไม้กางเขนไอ้สัตว์ โอ้อ้าวอ้าวอ้าว
แล้ว
มันจับยังไงวะ คุณต้นมันใช้ใช้มือจับยังไงวะเนี่ย
ว่าคลิกดี ไอ้เหี้ยไฟฉายตากบ
ขอบที่อะไรไหนคลิกไม่ได้ พอได้แล้วได้แล้ว
ไม้กางเขน อ่ะ เอาไปแล้ว
อืม เอาวิทยุไปด้วย เพื่อนมันยืนทำเหี้ยอะไรเนี่ย เราต้องรับภาระอีกอะ สี่สี่สิบ
เอาที่ประตูเปิดได้
ไปเดี๋ยวผมส่องไฟฉายเองเปิดเปิดคุณต้นเปิด
เปิดดิ
เราตั้งค่าเสียงก่อนเราต้องเอาแบบให้เสียงมันน่าหวาดกลัว
อ่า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 ได้
เปิดดิเฮ้ยคุณต้นเปิดดิ มึงจะบังประตูทำไมเนี่ย
เออเข้าไปดีเข้าไปดี
ไปดิมีอะไรบ้างเปิดไฟก่อน เฮ้ยไฟเปิดไม่ติด
เอ้ยค่าสติกูเหลือเก้าแปด
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกลัว ขี้ขี้กลัวอย่างเลยคุณต้น โอ้เก้าเจ็ดแล้วเฮ้ยยิ่งลึก ไปเก้าหกแล้ว
ค่าสติกูเหลือเก้าสี่เฮ้ย
เฮียเก้าห้าแล้ว อย่าบังประตูอีก ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนยังยืนอยู่เลยสัตว์
เออ
อ๋อเดี๋ยว
โอ้เก้าสิบแปดเก้าโอ้รถยิ่งเข้าไปลึก
โอ้ ย ค่าสติยิ่งน้อยโอ้
เดี๋ยวสแกนแป๊บหนึ่ง เฮ้ยคุณต้นไปไหนเนี่ยโอ้ มาข้างไหนนี่สแกนอยู่นี่ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนมันลงมาแล้ว
เฮ้ย จะเฮ้ยทำไม
เสียงไงแฮ่แฮ่เฮ้ยเพื่อนไป
ให้เพื่อนนำให้เพื่อนน
เออให้ให้มันนำนี้เฮ้ย โอ้มันมันแบบมือฉมังเวทนะเนี่ยเดี๋ยวกูสแกนก่อนดิ เพื่อนเปิดดิเอาเฮ้ยมืดมืด
ำไฟฉายมันใช้
โอ้เพื่อนเพื่อนมันตั้งกล้องว่ะ ไปเลยเพื่อนเราเราส่องไฟให้เอง
ไฟฉาย โอ้ยเหี้ยไฟฉายไม่สว่างเลยกูว่าไฟ้นี่ตะ
โอ แม่งเอ้ย โอ้มันเอาไปกล้องไปตั้งว่ะ
เอาเอา เอา
เดี๋ยวกูไปสแกนก่อนดิ มึงมาส่องไฟดิเอ้ยต้นมาส่องไฟดิ
เอากูบักเอาเอา
เฮ้ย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 แก้วน้ำหล่นว่ะ
แล้วไปเชิงไฟกูก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้สัตว์นี่เอาอีกแล้ว เฮ้ยมีแก้วหล่นว่ะ ผีผี
แกหลุด
พลังงานบอกว่าเฮียเขาเรียกว่าอะไรเฮ้ยเฮียติดบั๊กโอ้ ไอ้เฮียช่วยกูด้วย
อ้าวเฮียแล้ว
โอ้จะว่าไฟเชิงไฟกูก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วไปเชียงเทียนกูก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เอาแล้วเพื่อนอยู่ไหนวะ
อ้าวเว้ย
ไอ้ ไอ้มันเดินอยู่เนี่ย
อ้าว อ้าวเฮ้ย
เอาเฮ้ย
ชั้นสองบอกว่า
ไม่ใช่เพื่อนเดินอยู่ชื่อมันเนี่ยเนี่ย
ต้นเปิดไฟดิ มึงอยู่ชั้นสองเปล่า
เนี่ยมันเดินกระแทกกูอยู่เนี่ย
โอ้ห้าสิบเจ็ดแล้วเนี่ย มาดูห้องน้ำนี่คุณต้นมานี่ดิ
เหี้ย ค่าสติกูเหลือหกสิบเอ็ด
โอ้ห้าสิบห้าแล้วกู
นี่
สี่สิบแปดแล้วโอ้ ผีอะไรวะไม่เห็นมีร่องรอยเลยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยพ่อมาไปแล้วกูคุณต้น
เฮ้ยอะไร เปิดประตู
เหี้ยพ่อมา
เปิด
เปิดประตูดิ
เปิด เปิดประตูดี
ไอ้สัสพ่อมาเหี้ยอ่ะกูจะจบแล้วคุณต้นอ้าวศูนย์
ไอ้เหี้ยกาลติเลือกกูเปิดประตู
เปิดประตูเอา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 แตกไอ้เหี้ย
เปิดประตู ไปแล้วป่ะ
เอาเอาเอากูแตกแล้ว
เหี้ยกูไปแล้วเหี้ยกูมาอยู่แล้วกูไปแล้วไอ้สัส
อ้าวกูเป็นวิญญาณแล้วแตกแล้วกู
เหี้ยก็ก็อยู่ก็ดูเลย
โอ้กูจบแล้วเนี่ยคุณต้นไปด้วยดิเอ้ย
กูไปแล้ว กูกูไม่อยู่แล้ว เอาเอา
<laughs> อ้าวไปดิเฮ้ย
เอา
กูแตกแล้วเนี่ยดูดิ
คาสติกูเหลือศูนย์เลยสัส
เหี้ยเอ้ยแตกเลยกูเพื่อนตายแล้วเหลือเราสองคนแล้ว
แล้วเอาไปเชิงทีเชิงเทียนกูก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ไปดีกว่าเรากลับเล่นตามใหม่ดีกว่าแม่งเอ้ยเล่นสามคนเล่นยาก ไปดิมึงขับรถออกไปดิ
ไม่ได้เพื่อนยังอยู่
เพื่อนมันออกแล้วดูขวามือด้านบนดิ มึงตอบก่อนดิว่า
จะว่าไปเชิง
ผีอะไร
กันนะเนี่ย
มึงตอบก่อนดีว่าเป็นผีอะไรอีวีเดนต์น่ะ สุ่ม
ใช่เหรอ
เออที่เป็นอันที่หนึ่งอ่ะ ที่มันเป็นสมุดตัวเจอ่ะแล้วก็คลิกลูกศรไปอ่ะ
เป็นอะไรวะ
เออตอบตอบมั่วไปเถอะตอนนี้แพ้แล้วยังไงก็ออกออกมาออกมาขึ้นมา ขึ้นรถมาดิ
ไปไม่ได้ เพื่อนยังอยู่
เออนะมึงขึ้นรถมาก่อนแล้วก็มึงตอบสมุดก่อนว่า
เป็นเดมอน
เออตอบตอบไปเออ
ไฟระบาย
เฮ้ยเราด้วยเอ้ย แม่งเอ้ย มึงตอบเดมอนนะ
เออเดมอน
โอ้เอ้ยปีศาจเหรอวะ รอทีมก่อนแม่งเอ้ยสองคนไม่มัน
ใช่ มันคือปีศาจไง
จบแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ไปละบาย